และแล้วแมปมวยก็ได้อัปเดตสไตล์ใหม่เข้ามานะครับ ในวันที่ 10 เดือน 5 เอ้ย วันที่ 5 เดือน 10 ปี 2024 นะครับ และสไตล์นั้นก็มีชื่อว่า Switch Hit นะครับ เป็นระดับ Mythical หรือว่าระดับสีม่วง 9% ของเรานั่นเอง ส่วนการตั้งการ์ดของสไตล์นี้นะครับ จะเป็นการเอามือยกขึ้นมากันนะครับ แล้วก็แบมือออกไปนะครับ จริงๆมันก็ไม่แบหรอก มันแค่เอามาวางไว้ข้างๆนะครับ จะคล้ายๆกับของ Slugger นะครับ แต่จะไม่เหมือนตรงที่ Slugger เอามือไว้ข้างล่าง แต่สไตล์ Switch Hit นี่มันเอาไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ความวิเศษของสไตล์นี้อีกอย่างคือมันสามารถเปลี่ยนการ์ดได้ฮะมันสามารถเลือกฝั่งในการออกอาวุธได้นะครับ อย่างเช่นผมเดินไปทางซ้าย ตัวละครจะการ์ดมวยขวานะครับ บ้านเราเรียกมวยขวา เห็นปะมันจะเอาซ้ายนำนะครับ และพอเรากดหมัดเยี่ยมนะครับ หมัดต่อยธรรมดามาต่อยเบาๆครับ มันจะออกแค่ฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนให้การ์ดซ้ายไหมเห็นไหม คุณเดินซ้ายเดินขวาเนี่ย ซ้ายมันจะเปลี่ยนเอวอะไรเห็นไหมมันจะบิดเอว จะเปลี่ยนซ้าย พอกดซ้ายมันจะต่อยซ้าย พอกดขวา มันจะต่อยขวา เห็นปะต่อยขวา ซึ่งข้อดีคือมันอยู่ที่คุณนะครับว่าจะบังคับให้มันต่อยข้างไหน ว่าจะโดน perfect dodge ยังไงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมัน M2 ของมันด้วยนะครับ ออกข้างขวานะเอาซ้ายนำจะออกข้างขวา ออกมันหลังนะครับ เห็นปะเดินทางขวาจะออกซ้าย ส่วนมันนี้ก็มี skill กับเขาเหมือนกันนะครับ ก็คือ static skill static นะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าอุ้ย ผมต่อยมันไปตั้งเยอะ ผม M2 มันไปตั้งเยอะ ผมหลบมันไปตั้งเยอะ ทำไม skill ไม่ลบ cooldown เลย ผมก็สามารถตอบได้เลยนะครับว่า การที่จะลด cooldown มันลงมานั้นก็คือ ฝั่งตรงข้ามคุณต้องมีการ dash นะครับ dash แบบนี้ครับ dash มั่วๆเลยนะครับจริงไม่ต้อง dash มั่วได้หรอก แค่อยู่ดีๆก็กด dash cooldown ของคุณก็จะลดลงมาแล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็น skill ulti ของหมัด Switch Hit นะครับเป็นไงครับกับหมัด Switch Hit อันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ทำไมเสียงผมดูง่วงๆหรือมันปกติยังไงผมไม่รู้ แต่ที่รู้ผมอัดคลิปตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็พร้อมที่จะสลบลงไปได้ทุกเมื่อเลยนะครับ ผมก็เพิ่งมาเห็นด้วยแหละครับว่า หมัดมันเพิ่งอัปเดต ผมก็เลยรีบมา cast แบบรวดเร็วให้เร็วมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับ ก็ขอโทษด้วยนะ ส่วนก็เป็นไงกันบ้างครับกับหมัด Switch Hit เนี่ยพูดกับ Switch Hit Switch Hit ก็เป็นยังไงบ้างครับกับอีหมัดสไตล์ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาครับ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ ก็คอมเมนต์ได้นะ แต่ผมก็มีความเห็นว่าไอ้หมัด Switch Hit เนี่ยมันก็โอเคดีนะ แต่ผมมองว่ามันแก้ทางง่ายไปหน่อย คือถ้าเจอบ่อยๆเข้าอ่ะมันแก้ง่าย ใช่มันแก้ง่าย ก็แค่ปุ่มสลับกันยากอะไร เดินขวากลายเป็นซ้าย เดินซ้ายกลายเป็นขวา ไม่ยากนะผมว่าไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวไปนอนแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย